สบายดีพี่น้องสบายดีหรือว่าสวัสดีเนาะพี่น้อง บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่านอกประเทศเนาะพี่น้อง ก่อน มากินข้าวพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้องทอดเนื้อส้มผัก แจ่วเขือเทศพี่น้องแซ่บ แจ่วเหนียวมะเขือเทศ มาพี่น้อง พอกันเช่นเก่าเช่นเดิมเลยพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง ก่อนที่กินก็ขอฝากพี่ฝากน้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ขอขอบคุณหรือว่าขอขอบใจหมดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงหมดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องมากินข้าวพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้อง บรรยากาศก็สิฮ้อนแน่พี่น้องขอโทษขออภัยนำมื้อนี้ ขอขอแก้เสื้อกินข้าวพี่น้อง อยู่ห้องพี่น้อง มันเอา ฮ้อน ก็กินอยู่ข้างนอกก็เสียงเสียงดังพี่น้องเสียงเสียงลมเสียงใบใบพัดตีน้ำ เฮ็ดงานบ่กุ้งคือเก่าเลยพี่น้องมา ขอพริกเนี่ย พริกหน่วยมาเนี่ย อืมเข้าท่าพี่น้องมา สมผักก็เฮ็ดเองเลยพี่น้อง พริกดิบบ่มีพี่น้องพริกดิบหมด ลืมซื้อมา มาพี่น้องแซ่บ พริกขางเอาพี่น้อง มีเวลาไปตลาดซื้อมาพี่น้อง อืม เขาทานนะ แซ่บ เนื้อมันมันพี่น้อง อืม แจ่วหลายๆเลยพี่น้อง แจ่วบักเขือเทศพี่น้อง อืม ฮ้อนแห้งพี่น้องฮ้อน กินข้าวเที่ยงพี่น้องมา หลังจากไปให้อาหารกุ้งมาเหือออกพี่น้องเหลือแก่เสือ กินข้าว มันฮ้อน สมพักเฮ็ดเองพี่น้อง ซื้อมาเฮ็ดเองซื้อเอามา เอาเป็นโล เอามาเฮ็ดขันเอาเอง แซ่บ คำสุดท้ายพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เบิดเหลือสองตอนพี่น้องอิ่มแล้ว อ่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ลาก่อนพี่น้องก่อนสิลาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เพื่อได้เป็นกำลังใจ ให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้องสบายดี